สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่เจ็ดเนาะ อ่ะมาดูกันนะคะ ดูผลกันก่อนเนาะ ค่อยดูแนวทางของตัวใหม่นะคะ พี่ๆจ๋า แล้วก็ฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปกันก่อนเนาะพี่ๆจ๋าสำหรับสูตรเม็ดเดียวนะคะ แอดลงสองสูตรนะคะ ก็คือสูตรเม็ดเดียว แล้วก็สูตรมัดรวมนะคะ ชอบสูตรไหนตามสูตรนั้นเด้อสูตรมัดรวมนะสูตรที่เป็นตารางนะคะพี่ๆจ๋าเพราะว่าบางคนบางท่านก็ชอบจับในตารางนะคะ หรือพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มนะคะ สามารถแอดไลน์ตามนี้ได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยเด้อว่าเข้ากลุ่มแนวทางนะคะแอดก็จะได้ดึงแนวเข้ากลุ่มแนวทางนะคะ สำหรับของงวดที่แล้วเนาะงวดที่แล้ว ดูพี่น้องจ๋า เม็ดเดียวที่แอดให้ไปในกลุ่มนะคะ เม็ดเดียวที่แอดให้ไปในกลุ่ม มานะคะแต่มาตัวกลับเนาะเป็นเม็ดเดียวนะคะ ดูเสียดายมากเลย ถ้าตรงนี้เป็นเก้าเราก็จะได้ โต๊ดนะคะ ก็จะได้โต๊ดตรงนี้ถ้าเป็นแปดเราก็จะได้โต๊ดอีกทีหนึ่งนะพี่ๆจ๋ามาตารางนะสามตัวแอดจับพลาดนะคะหลุดไป อ่ะแอดก็เน้นไปที่เนาะแปดศูนย์มาตัวกลับแล้วก็เน้นที่ศูนย์เก้า นะคะพี่ๆจ๋าศูนย์เก้านี้มาตรงๆตัวที่แอดเน้นเลยชุดสายวิ่งสายรูดดูตัวที่แอดเน้นให้นะคะ อ่ะแอดให้วิ่งรูด อ่ะวิ่งรูดแบบนี้นะคะพี่ๆจ๋าสำหรับในกลุ่มถ้าใครสนใจนะคะแอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแอดมาแล้วก็แจ้งด้วยนะคะว่าเข้ากลุ่มแนวทางเนาะแอดก็จะได้ดึงเข้ากลุ่มนะคะสำหรับแนวทางเลขธูปก็มาเช่นกันเนาะของวันก่อนนะคะมาเช่นกันนะคะ อ่ะเดี๋ยวยังไงก็ทักทายแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋ามาดูผลสรุปกันก่อนแล้วดีกว่า ผลสรุปของวันที่ห้านะคะซึ่งแอดให้เด่นที่แปดศูนย์เก้าวิ่งรูดที่แปดนะคะมาดูผลกันผลที่ออกหกตัวนะคะก็คือเจ็ด แปด ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะคะ สามตัวมาเลยนะคะเป็นสามตัวบนเลยเนาะพี่ๆจ๋ามีใครได้นำไปประกบกันไหมเนาะแอดให้รูดที่แปดนะคะแอดให้รูดที่แปด แปดนี้ถ้าใครนำไปวิ่งไปรูดนะคะล่างของหกตัวนะคะ ล่างของหกตัวเนาะเพราะว่าล่างแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ต้องสรุปหมดนะคะอ่า ส่วนมากก็จะเป็นพี่ๆ เอฟ ซี ทางสปป.ลาวนะคะยินดีด้วยเนาะถ้าเกิดว่านำแปดไปวิ่งไปรูดนะคะได้ทั้งบนทั้งทั้งล่างของหกตัวนะคะแล้วก็ล่างห้าตัวนะคะ อ่ะสำหรับล่างของสี่ตัวเรานะคะก็คือศูนย์เก้านะคะศูนย์เก้ามาทั้งศูนย์ทั้งเก้าทั้งแปดเลยนะคะพี่ๆจ๋าถ้าใครนำสามตัวนี้ไปวิ่งไปรูดไม่พลาดแน่นอนเลยนะคะ อ่ะสำหรับบนนะคะ สำหรับบนเก้าศูนย์แปดนะคะแอดเน้นไปที่แปดศูนย์ แอดเน้นไปที่แปดศูนย์มานะคะพี่ๆจ๋ามาด้วยเนาะยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋าแนวทางทุกๆแนวทางที่ให้ไปแอดก็พยายามทำเต็มที่แล้วทำ อ่าคัดให้แล้วนะคะพี่ๆจ๋าไปคัดอีกทีนึงให้ในกลุ่มสามารถแอดไลน์ได้เลยเด้ออ่ะ ไปตามกันต่อนะคะตามกันต่อรอบนี้ก็ขอให้มาเด้อพี่ๆจ๋า ก็ขอให้มาอีกเนาะ อ่า ใครชอบแบบไหนตามแบบนั้นนะคะถ้า อ่าชอบแบบตารางตามตารางได้นะคะหรือว่าพี่ๆจะนำไปพิจารณาเปรียบเทียบกันก่อนก็ได้เนาะค่อยตามแอดนะคะอ่ามีตัวที่ชื่นชอบก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ หากใครสนใจหุ้นนะคะอ่าสายหุ้นสายวิ่งสายรูดสายเจาะนะคะแอดก็มีให้ อ่าเกือบทุกหุ้นเลยก็ว่าได้นะคะตั้งแต่ลาวเอ็กซ์ต้านะคะจนถึงดาวโจนส์ อ่าเอ็กซ์ต้าเนาะนิเคอาเซียนนะคะจีน ไต้หวันเกาหลีนอย เอช ดี นอยสตาร์นอยทีวีมีหมดนะคะพี่ๆจ๋าอ่าในกลุ่มเราได้เลยนะคะ แอดไม่มีเวลาอ่าขึ้นไลฟ์เนาะไม่มีเวลาลงหน้าช่องให้นะเพราะว่าแอดก็ทำงานไปด้วยอ่าหน้าช่องแอดก็จะแบ่งปันเท่าที่ไหวนะคะสำหรับใครที่รอรัฐบาลไทยออมสินธกสเสร็จแล้วเด้อเดี๋ยวรอแอดคัดอีกทีหนึ่งเดี๋ยวลงให้ในกลุ่มนะคะรอบที่แล้วรัฐบาลไทยก็มาตัวที่แอดเน้นเน้นไปที่ห้าศูนย์มาศูนย์ห้านะคะในตัวกลับ อ่า ถ้าแอดกลับงานดึกเลิกไม่เป็นเวลาเลิกงานไม่เป็นเวลานะคะพี่ๆจ๋าแล้วแต่งานแอดเนาะถ้าเลิกดึกก็บางทีไม่ได้ลงหน้าช่องให้ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แอดก็เนาะร่างกายไม่ไหวนะคะถ้าดึกดึกเกินไป อ่ะมัวแต่พูดแอดให้แนวทางเลยแล้วกันนะคะพี่ๆจ๋าของวันที่เจ็ดนะคะ ลาวพัฒนา แอดอ่าขอบพระคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะที่เป็นกำลังใจให้แอดตลอดมานะคะตั้งแต่ทำแนวทางมานะคะขอบคุณมากๆเลยแล้วก็ขอบคุณอ่าสำหรับท่านที่ตามทั้งช่องนี้แล้วก็ช่องรองด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยสำหรับใบเขียวนะคะใบเขียวอ่า เน้นไปแค่สามคู่นะคะเน้นไปแค่สามคู่ตามได้อีกหนึ่งช่องทางเนาะ อ่าเหมือนใบเขียวแบบนี้นะคะแอดก็จะลง อ่าทางนี้นะคะ อ่า ยังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้แอดต่อด้วยเด้อพี่ๆจ๋า ตามนี้นะคะ ใบเขียวจะให้แค่หกคู่แบบนี้แล้วก็เน้นให้นะคะพี่ๆจ๋าตามได้เลยนะคะ อ่ะมาตามกันต่อ ของ วันที่เจ็ดนะคะของวันที่เจ็ด ตัวเด่น วิ่งรูดนะคะ อันนี้คือสูตรเม็ดเดียวนะคะพี่ๆจ๋า เขียนก็ไม่พอ เอาตามนี้นะคะ พี่ๆจ๋าดูแนวทางกันแล้วกันนะคะ สำหรับตัวเด่นในวันนี้นะคะ แอดจะให้เด่นที่หนึ่ง ห้า แล้วก็ศูนย์เด้อพี่ๆจ๋า ให้เด่นที่หนึ่งที่ห้าแล้วก็ศูนย์เนาะ อ่ะ มาดูกันนะคะ สำหรับ ตัวที่แอดจะให้รูดนะคะ ก็ขอให้มาเด้อพี่ๆจ๋า ตัวนี้แอดก็ชอบเหมือนกันนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามา รูดที่ห้ากันนะ เรามารูดที่ห้ากันเด้อพี่ๆจ๋า ไม่ชอบห้าก็เอาหนึ่งกับศูนย์ไปพิจารณาดูนะคะ ย้ำนะคะว่าแอดให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แอดไม่รู้เหมือนกันเด้อพี่ๆจ๋าว่าอ่ะจะมาตัวไหนเนาะ ไม่ได้รู้ล่วงหน้านะคะ แอดคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงก็นำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ อ่ะ ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม แล้วก็ห้าสี่ อ่ะ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า นะคะ อ่ะ เข้ามารับชมคลิปของแอดแล้วรับชมคลิปให้จบแล้วก็แอดก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยเนาะพี่ๆจ๋าจะได้มีกำลังใจคิดคำนวณแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆเนาะ อ่ะ ไม่แชร์ให้แอดก็กดไลค์ให้ก็ดีใจแล้วนะคะพี่ๆจ๋า อ่ะ สำหรับตัวที่แอดเน้นในหลักห้านะคะ แอดเน้นไปที่ห้าศูนย์นี่เลย แอดชอบมากเลยตัวนี้ ห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสี่ ระวังเบิ้ลนะคะ ระวังเบิ้ล เบิ้ลก็ระวังไปที่ห้าห้าแล้วกันนะคะ อ่า ห้าห้า แป๊บหนึ่งเด้อพี่ๆจ๋า แอดก็ล่างไว้แล้วแอดก็มา ทำไปด้วยเลยนะคะ ทำไปด้วยเลย ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ ห้าเก้า นะคะ อ่ะ มีตัวที่ชื่นชอบที่เหมือนกันไหมเนาะพี่ๆจ๋า อ่ะ ชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้นะคะ เพื่อนำไปเป็นแนวทาง นำไปพิจารณาเปรียบเทียบดูอีกทีแล้วกันนะคะ แอดก็ขอขอบคุณ พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ที่มาติดตามรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เนาะ ก็ขอให้เฮงๆรวยๆกันยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ